เล่นน้ำข้างในบ้านก็ได้
ว่ายน้ำมุดรูเข้าไปได้เลย
เกณฑ์มีห้องใต้ดินด้วยเหรอดูสิไปพาไปดูหน่อยได้ไหม
ลงไปถ้ำกันลงไปถ้ำ
แต่ว่าฝนตกยังไงก็ยังเล่นน้ำได้เพราะว่ามันมีด้านในโอ้ กายบุตรรอดได้ เจ๋งดีทำไมอ่ะมันจะหลุดไปเหรอเกณฑ์ มาจับมือจับมือป๊าป๊าจับมือป๊าป๊า
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ พวกเราก็อยู่กันที่กาญจนบุรี
ไม่ใช่
กาญจนบุรี
ไม่ใช่
กาญจนบุรี
ไม่ใช่
ถูกแล้วแหม
อ๋อถูกแล้วอ๋อโอเค
นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Cross River Kwai ค่ะ
โอ้คอรีโอแคร์ในข้างหน้านี่อะไรอ่ะ
นี่เป็น Welcome Drink ค่ะ ที่นี่นะคะก็คือจะเป็นน้ำพีชผสมกับชาดอกคำฝอยนะ
โอ้ กายกินให้ดูหน่อยแล้วน้องกายใส่ EF อยู่ <laughs> เกณฑ์อร่อยไหม
กินดิ หมดไปหนึ่ง
นี่อาม่ามาด้วยนี่หมดแล้วเหรออร่อยเหรอ
อร่อย หมดไปหนึ่งแก้ว เดี๋ยวบอกก่อนเผื่อใครสงสัยเอาเจ๊เกตหายไปไหน
<laughs>
เจ๊เกตติดภารกิจซ้อมเชียร์ลีดเดอร์ที่โรงเรียนค่ะ
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้มาด้วยกันทริปนี้นะคะ
โอเค นะ
ให้งั้นเดี๋ยวเรา
ไปชมห้องพักกันเลย
พาทุกคนไปดูห้องพักกันดีกว่าค่ะ
นี่ล็อบบี้เขาอะเหมือนแบบชานชาลารถไฟปะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ก็คือที่นี่นะสัญลักษณ์ของเมืองกาญจนบุรีนั่นก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแคว
อ๋อโอเคก็เกี่ยวกับรถไฟใช่ไหมอ๋อนี่ล็อบบี้เขาเลยแต่งแบบเก๋ๆนี่มองไปทางนู้นดีกว่า
นี่
นี่โอ้โห
ริมน้ำสวยๆ จะบอกว่าห้องไทป์ที่อยู่ริมน้ำเนี่ยเป็นห้องที่ขายดีของเขามาก
โอ้แน่นอนใครๆก็อยากมาพักริมน้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่า ขึ้นชื่อของกาญจนบุรีอีกอย่างหนึ่งก็คือการนอนแพริมน้ำนั่นเอง
ใช่
เฮ้ย
<laughs> ไปดูกัน
ขอบคุณโลกใบนี้ที่เราได้ทำตามต้องการก็แค่ชีวิตและการเดินทางไกลบันทึกเรื่องราวไว้มากมาย
แค่อยากแบ่งปันรอยยิ้มเติมเต็มชีวิตให้ตัวของเรา ไม่ว่าขึ้นเขาหรือเที่ยวทะเลเบาๆ yeah หากเธอเหงาจะมีเราบอกรักเธอผ่านการเดินทาง
ไม่รู้ว่าควรแสดงความรักยังไง
ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาสู่ห้องพักของเราเป็นแบบ Falling Water Pool Villa ค่ะ
เน่โอ้โหโอ้เข็นวิ่งไปเอาวิ่งไปไหนฮะ
ดูชี
เดี๋ยวเป็นวิ่งเป็นทีอ่ะเข้ามาจะเจอกับโซนนั่งเล่นสวยไหมมาก
สวยมาก
ฮะ สวยมากเนาะนี่ดูทันสมัยมาก
นะดูวิวเข้าหน้า
โอ้โหนี่แล้วนี่เขาเทควิวนะคะ
วิวแม่น้ำแคว
ริมแม่น้ำแควเลยนะคะโอ้โหสุดยอด
ใช่ มินิบาร์มีส่วนที่แบบบางอันทานฟรีนะคะ อย่างนี้พริงเกิลทานฟรี
อ่ะ
ถั่วทานฟรีนะคะ
อ๋อ
นะ น้ำก็คือมีบางส่วนทานฟรีอย่างเช่นเนี่ยไวน์ฟรี น้ำเปล่าแบบนี้ฟรี
ค่ะ
น้ำอัดลมฟรี แล้วก็มีชีส cold cut ทานฟรี
นี่มีเครื่องชงกาแฟให้มีไมโครเวฟให้
แล้วก็จานชามแบบเยอะมาก
นะฮะ โอ้โห จัดเต็มค่ะนี่สามารถเปิดไปนอนเล่นตรงนี้ก็ได้ด้วยโอ้โห นี่รับวิวเต็มๆนี่เรามีสระว่ายน้ำเป็นส่วนตัวด้วยนะ
ใช่แล้ว
แถมห้องนี้ตามชื่อก็คือมีอะไรนะ water falling เหรอ
Falling Water นะคะก็คือมีน้ำตกในห้องพักเป็นเพราะว่า
อ๋อ โอ้ แล้วดีไซน์เขาเก๋นะมีแบบข้างนอกนี่แบบข้างนอกนี้แล้วก็มี
เข้าไปได้เลย
เล่นน้ำข้างในบ้านก็ได้
ว่ายน้ำมุดรูเข้าไปได้เลย
อ๋อเหรอเดี๋ยวกายทำให้ดูหน่อยได้ไหมเจนทำด้วยดูหน่อยได้ไหม ได้ไหม
ได้ไหม
อยากว่ายน้ำไหมอยาก
เปิดกระจกออกไปแช่ตัวข้างนอกได้ด้วย
เหรอเปิดกระจกได้อีกทีหนึ่งเหรอ
เปิดได้เปิดได้
โอ้แบบนี้เลย อ๋อเกณฑ์เปิดน้ำไม่เรียบร้อย
นี่ตรงนี้นะคะสำหรับใครที่แบบอยากเล่นน้ำเป็นส่วนตัวอะไรอย่างนี้ชิลๆอะไรอย่างนี้นะคะเราสามารถ
นี่อ่ะ
control นี่ได้นะคะ
ไงคะ
ปิดมา
อ๋อกดปุ่มตรงนี้
นี่กดปุ่มนะคะ control ด้วยรีโมทนี้
และอันนี้ก็คือลงมาเลยไฟฟ้าอ๋อ
ใช่ค่ะ เลือกแบบปิดหมดหรือปิดด้านเดียวซ้ายขวาอะไรอย่างนี้ก็ได้
อ๋อก็เลือกได้อันนี้คืออันนี้ถ้าเราต้องการความเป็นส่วนตัวแต่ถ้าใครอยากจะเทควิวก็เปิดได้เลยโอเค
ใช่แล้ว เปิดหมดเลยก็เปิดหมดเลยค่ะเปิดหมดเลยขึ้นโอ้โหมีโซนี่ฮะ
แต่ถ้าใครอยากจะแก้ผ้า ใครอยากจะแก้ผ้า
โอเคเลยสิ
<laughs> เอาล่ะนี่เดินไป ดูห้องนอนชั้นบนกันนะคะโอ้โหห้องนี้สวยไหม
สวยมาก
โอ้ย <laughs> ดูโอ้โหนี่วิวสวยมากจริงเทควิวแม่น้ำเต็มๆเตียงใคร
อันนี้เตียงใคร อันนี้เตียงใคร
เจ๊เจ๊เจ๊
เตียงเกน
เตียง เกนสวยไหมอาม่า
สวยค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยเนาะ
เราชอบความแบบที่มัน
บรรยากาศดีมากจริง
น้ำแล้วก็ ทุ่งหญ้าสวนเขียวๆตรงข้าม
ๆน่ากินหญ้ามากเลยใช่ไหมคะ
ฉันไม่ใช่วัวนะ
อ๋อไม่ใช่เหรออ๋อโอเคที่นี่อลังต้องบอกว่าอลังมากๆอ๋อเหรอมาแชลเหรอฮะโอ้
นี่เครื่องเสียงมาแชลด้วยนะ
ไม่ใช่วัว
ข้างหลังก็มีนะฮะไอ้ข้างล่างก็มี นี่ตรงนี้มีห้องแต่งตัวเล็กๆมาดูดิพาไปดูหน่อยโอ้โหมีห้องแต่งตัว แต่นี่อะไรอ่ะนี่ไว้ทำอะไรแขวนเหรอ
แขวนเราแขวนเสื้อผ้า
แขวนของนี่ แล้วถ้าใครอยากดูเราแต่งตัวนะคะก็ส่องมาจากทางนี้ดีไหม
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้
ส่วนถ้าเกิดว่าใครตัวเตี้ยๆก็ส่องมาทางนี้
สูงมากเลย ห้องน้ำอยู่ไหนอะห้องน้ำอยู่ไหนอะ
ห้องน้ำอยู่นี่เข้าไปทางนี้
อ๋อ
นี่ห้องน้ำตรงนี้อุ้ยแบบอาบแบบธรรมชาติอ่ะต้องบอกเลยแบบอาบแบบธรรมชาติ
ธรรมชาติลงโทษ
ดูสิแบบอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะแบบรับแสงธรรมชาติได้
แน่ๆแล้วต้นกระบองเพชรก็ตกใส่
เดี๋ยวไม่ใช่ อาม่าเห็นไหมว่าเป็นแบบนี้ใช่ป่ะ
เป็นอ่างกุ้ง
แต่ถ้าเราจะปิดนะคะเราก็แค่กดตรงนี้
โอ้
ตอนนี้เป็นส่วนตัวแล้วเห็นป่ะ
ไม่มีใครมองเห็นเราแล้ว
ถ้าเราอยากจะเปิดก็ ดูวิวได้โอ้โห
สามารถแบบแปรงฟันมองดูลูก
เอาแล้วสมมุติเราจะต้องการความเป็นส่วนตัวเอาไปปิดทีนึง
เอ๊ะ
โอ้โหทันสมัยสุดๆยังไม่หมดนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องข้างล่างอีกอันนี้เป็นแบบ two bedroom ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ไปนี่ให้ดูห้องขับถ่ายนิดนึงขับถ่ายก็ขับถ่ายอย่างแบบสุนทรียภาพน่ามากเพราะว่ามันดูเปิดๆ <laughs> แสงธรรมชาติเข้าได้เต็มที่
ก่อนที่จะลงไปชั้นล่างนะคะตรงนี้ก็คือจะมีห้องน้ำส่วนรวมนี่นะคะ
อ๋อส่วนกลางนะคะนี่ไว้สำหรับแบบ
ใช่แล้ว
living room ขับถ่ายอย่างเดียวไม่มีอาบน้ำ ไปกายเกณมีห้องใต้ดินด้วยเหรอดูสิไปพาไปดูหน่อยได้ไหม
ลงไปถ้ำกันลงไปถ้ำ
โอ คือบ้านเนี่ยชวนให้เราแบบค้นหานะ
ใช่ค่ะ
มันดูแบบมันมีดีไซน์อ่ะมาเปิดนำไปแล้วโอ้โห
วันนี้อาม่าจะพักห้องนี้แหละนี่เลย
ห้องนี้แบบ ดูมินิมอลมินิมอลนะฮะ
เฮ้ยจะบอกว่าถ้าสมมติแบบ
ดู clean หน่อย
ใครมีลูกอะนอนตรงนี้ก็แบบ safe ได้เนาะ
อ๋อ โอเคเนี่ยดูสิโอ้โหห้องสวยจริงๆแล้วก้อนหินมาวางบนเตียงทำไมฮะ
อันนี้มันหมอน
ฮะเอานี่หมอนเหรอฮะอ๋อ
เขาอยากให้เราแบบใกล้ชิดธรรมชาติ
โอเค
ห้องของอาม่าอันนี้ดีกว่า
อะไรดีกว่าทำไมอ่ะ
ห้องส้วม
ทำไมอ่ะ
กระจกไม่บัง
<laughs> อาม่าชอบเป็นส่วนตัว
อ๋อเมื่อกี้มันโล่งโปร่งไปหมดเลยค่ะ
เดี๋ยวอื้อไม่ออก <laughs> โล่งโปร่งสบาย โอ้โหกระโดดอย่างเดียวเลยไม่พูดเลยจ้าเฮ้ยถือว่าเป็นห้องที่ดีที่สุดในรอบปีที่เราดูเลยนะ
จะบอกว่า the best เลยนะคะคุ้มค่าแก่การจองมาพักผ่อนมากๆ
โอ้นะอ่ะเดี๋ยวต่อไปเล่นน้ำเลยไหมเกณฑ์ เล่นน้ำเลยไหม <laughs> เดี๋ยวไปเล่นน้ำกัน เอาล่ะได้เวลาเล่นน้ำกันแล้ว มุดได้เหรอไหนไหนกายมุดให้หน่อยมุดให้ดูหน่อย คือตอนนี้ข้างนอกมันฝนตกเนาะนี่แต่ว่าฝนตกยังไงก็ยังเล่นน้ำได้เพราะว่ามันมีด้านในโอ้ กายมุดรอดได้ เจ๋งดีโอ้โห ทำไมอ่ะมันจะหลุดไปเหรอเกณฑ์ มาจับมือจับมือป๊าป๊าจับมือป๊าป๊าไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว <laughs> อ่ะยืนน้ำมันพัด <laughs> คือน้ำมันพัดตอนนี้นะคะเราก็จะมาดูหมูลอยน้ำกัน หมูตัวนี้นะคะเป็นหมูจาก อินเดียค่ะเป็นหมูชมพูเลี้ยงมาด้วยอาหารอย่างดีนะคะถ้าเอาไปทำก็อร่อยกว่าคุโรบุตะเช้าวันนี้นะคะอากาศสดใสนี่โอ้โหนี่
ใช่ช่างต่างกับเมื่อวานเสียเหลือเกิน
เราก็เลยมาทำการลอยกระทงนะคะ
เอาลอยลอยก็ต้องไม่ใช
ลอ ยกระทงอะไรเกณฑ์
่ ไม่กินหิวข้าว
จะกินอ่ะนี่นะคะเป็น floating breakfast นะคะ
ถูกต้องค่ะเนี่ยให้ดู
ก็คือเป็น breakfast ลอยน้ำมาดูแล้วมีอะไรให้โอ้มีอะไรกินบ้าง
ใช่ มีเซตข้าวต้มนะคะแล้วก็มีแบบคอนเฟกมีอาหารเช้า egg Benedict แล้วก็มี ข้าวโพดกระทะอะไรอย่างงี้นะคะแล้วนี่มาม่าไฮโซน่ากินมากชามนี้
อ่ะ ไหน อ๋อมาม่าไฮโซ
เสิร์ฟมาร้อนๆเลยนะคะพอห้องเรามีสระว่ายน้ำส่วนตัวใช่ปะเราก็เลยไม่ได้มาเล่นน้ำตรงนี้เลยนะคะแต่ว่าสระว่ายน้ำของส่วนกลางเขาก็คือแบบสวยมากเลยเนาะ
ใช่
ว่ายไปชมวิวแม่น้ำไปดิ
แต่นี้เดี๋ยวเราจะพาอาม่ามาทานอาหารเช้าที่ห้องอาหารเช้ากันนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าอาหารเช้าจะหน้าตาเป็นยังไงเห็นเขาบอกว่าหน้าตาดีมากด้วยค่ะ
ขอบคุณโลกใบนี้ที่เราได้ทำตามต้องการก็แค่ชีวิตและการเดินทางไกลบันทึกเรื่องราวไว้มากมาย
อาหารเช้าที่นี่นะคะก็เป็นแบบสั่งค่ะสั่งไม่อั้นกินได้ จนกว่าจะอิ่ม
ไปสั่งจนกว่าจะท้องแตก ฮะ
คือจะบอกว่าอาหารเขาแบบ จัดมาหน้าตาดีมาก
หมายถึงอาหารหน้าตาดี <laughs> เป็นแล้วเดี๋ยวนี้เล่นมุกเป็น แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังมีเครื่องดื่มคอนเฟกให้ไปตักเอง
ทีเด็ดก็คือลายอาหารเช้า
ฮะ
เย็นมาแล้ว
เอาเย็นมาแล้ว
แย่งซีนอาหารเช้าในเครือครอสนะคะมีแชมเปญให้กินทุกที่เลย
ค่ะ อ๋อ โอเคค่ะ
เมากันแต่เช้าเลย
อ่ะโอเคเดี๋ยวขอทานก่อนนะกายทำอะไรอ่ะ ฮะ
โดน
จะเข้าบ้างไหม
โอ้ย
โอ้โห เกณฑ์เร็ว เกณฑ์ง่ายๆเลยเกณฑ์เอาไปใส่เลยลูกไม่ต้องโยน
ไม่ใส่
เกณฑ์เก่งกว่าตั้งเยอะ โอเค
นะคะอยากมาพักผ่อนชิลๆบรรยากาศดีๆแล้วก็มีกิจกรรมสนุกๆแถมอาหารอร่อยด้วยนะคะก็มาได้ที่ Cross River Kwai ค่ะวันนี้ลากันไปก่อนนะบ๊ายบาย
คลิปหน้าพาไปเที่ยวกาญจนบุรีกันต่อค่ะบ๊ายบายค่ะ เย้บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย